เปตวิญญาโนนิรัตถวะกริงรังนามานังสมโสยุตโสยุไทยน้ำมันหมายกัวจารีหมายให้ชื่อพญาเสือนอนกินอนุปติฐานังพุทโยภูมินโมนมัสการครูอาจารย์เชิญท่านมาสู่เชิญท่านมา
สำหรับวิชาคู่เสือนอนกินเป็นวิชาของสายล้านช้างสายเล่าอะไรที่สืบทอดกันมา หลายรุ่นต่อหลายรุ่น วิชานี้สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์อาจารย์ฤาษีคัมภีร์ท่านก็มอบวิชามาให้วิชานี้แลกมาด้วยทองคำ แลกมาด้วยทองคำวิชานี้ถ้าบ่ดีจริงบ่ไปเอามา หลังจากที่สักเสือนอนกินไปแล้วนะหลายๆคนก็เกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดปาฏิหาริย์หลายๆอย่าง อาจจะด้วยความตั้งใจทำมากินของเขาด้วยอาจจะเป็นแรงคู่ที่มาสนับสนุนกันซักไปแล้วให้เป็นคนดีซักไปแล้วให้ขยันทำมาหากินมันจะเกิดฤทธิ์เกิดเดชของมันเอง
สาธุสาธุสาธุในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณเทพไทยเทวามีองค์พระพิฆเนศวรองค์พระศิวะเจ้าเป็นประธานตอนนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีคู่ปกคู่เก่าคู่เก่าแต่หนหลังผู้ผู้สำเร็จวิชาคู่เสือนอนกินแล้วก็ดีจงมาสิงสู่ในกายกายาของข้าพเจ้าเพื่อประสิทธิเวทมนต์
หลังจากที่ซักไป มันทำความดีมันทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่างจะจะตอบโจทย์ของมันเองจะค่อยๆเห็นไปดอก ว่าไปไล่ก็จะเป็นอุตรินะเดี๋ยวจะค่อยๆเห็น
สว่างหู จำเอาไว้เด้อว่า เสือมันบ่กัดกับหมา แต่ว่าบ่ว่าเขาจะ บ่ว่าเขาจะ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่มันย่อมมีอุปสรรคต่างๆมันมีทั้งคนฮักและคนเกลียด ให้เฮาคงมั่นในวิถีของเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดความผิด ก็ต้องไปสนใจไผ
ส่วนมากการที่ที่เขาเข้ามาเนาะมาปรึกษาปัญหาชีวิตต่างๆอันดับแรกเลยก็ต้องเบิ่งว่าปัญหามันคืออิหยัง แล้วเราสามารถซอยแก้อิหยังเขาแน่อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเขาพยายามทำมาหากินแล้วขยันมันเพียรแล้วทุกสิ่งอย่างดีแล้วเอ๊ะมันเกิดปัญหาเรื่องอย่างอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาเรื่องนี้ก็มีส่วนเด้เรื่องของดวงชะตาเป็นวงรอบของดวงชะตา ช่วงนี้ของคนช่วงชีวิตของคนเนี่ยมันก็ มันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงเขาสามารถแก้ไขยังไงเขาได้เช่นถ้าสมมุติว่าเอ๊ะหากินบ่ขึ้นเลยมันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้พอเช็คดวงชะตาแล้วอ๋อ มันเป็นช่วงที่ดวงชะตาตก อ่า ก็แนะนำให้เขาปล่อยปลาบ้างไถ่ชีวิตสัตว์บ้างหรือถ้าสมมติว่าชีวิตอยู่ในระดับกลางๆอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมันก็มีบางวิชาบางวิชาเช่นการลงลงทองเสน่หาอินตาการสักยันต์เสือนอนกินการ บูชาวัตถุมงคล หลายๆอย่างที่เป็นหนุนกับเขาก็ต้องเบิ่งแต่ละคนได้ว่า เขาเหมาะกับอีหยังอันนี้ก็ต้องมาเบิ่งอีกเทีนึงมาเช็คเทีนึงว่ามันอะไรที่มันแมทกับเขาที่มันดีกับเขานะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ว่าก็ต้องย้ำเตือนว่าวัตถุมงคลพิธีกรรมหรือการสักยันต์ต่างๆเนี่ยช่วยได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามีจริงไหมมี กล้ารับประกันได้ว่ามีมีจริงแต่มันสามารถช่วยเราได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องช่วยตัวเอง